ถามว่าเรื่องนี้เกี่ยวผมไหม ก็เกี่ยว เป็นน้องผม ผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่เตือนน้อง
ฮัลโหลลุงอยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ลุงเพคนเดียว
ไม่ดีพอนะครับก็เดี๋ยวเรื่องเนี้ยเดี๋ยวรอให้น้องมาแก้ปัญหาเอง จบนะครับ มีเงินเท่าไหร่
8 ล้านครับ
เฮ้ยเพชรกูบอกเลยมันจะเพิ่มขึ้นมา20 ล้าน เดิมพันมันเสียเวลาเว้ยเสียมือเฮียเจ็บมือหมดถือไม้ไม่ปวดมือหรอ
นิดนึงครับลุง
ใช้สมองดีกว่า เนี่ยบ่อนน่าจะเปิด บ่อนเปิดบ่อนเปิดบ่อนเปิด บ่อนเปิดกูคิดว่าบ่อนเปิด เร็ว บ่อนเปิด ถ้ามึงเจอไอชิโร่ในนี้มึงต้องฆ่าทิ้งเลยนะ
ดาบ
มาครับผมพาลูกค้าคนสำคัญมาอีกคนนึงครับอันนี้
สวัสดีครับ
โอเคลุง
VIP ไหม VIP ไหมผมถือว่าเป็นลูกค้า VIP ไหม
ครับ VIP อยู่ครับ VIP ครับ
โอเคงั้นน้องผม
BP
ไม่ต้องหลานผมไม่ต้องเข้าดักแชทเนาะ
ครับได้ครับ
ครับ
โอเคเวท
Banker 120,000ครับเอ้ย
โชว์ไป
banker 50,000พอครับมันนี้ไม่มั่นใจเท่าไหร่
มันเล่นยังไงนี่ลุง
เอาผม banker 50,000นะ
มึงพูดตามกู player 300,000 พูดตามกูเวท
มันแบงค์ลุงอะไหมเนี่ย
อ่ะมึงเชื่อถ้ามึ
ลุงมันแบงค์ลุง
งเชื่อมึงก็เอากูเอา player 300,000
ลุงฟังผมนะมันตัดไปสองรอบแล้วรอบนี้มันไหล
เอา player 300,000ครับ
เอาแบงค์ครับต้องโอนยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวค่อยโอนครับเดี๋ยวค่อยโอนเราค่อยเปิด
ก็แน่ผมจะพูดครั้งสุดท้ายนะครับก็
ผมลงแบงค์นะครับแบงค์50,000
เอาแบงค์นะครับเอา
คือง่ายๆเลย
อ่าเห็นไหม
ลุงเอาพีคนเดียวนะ
ถามว่าเรื่องนี้เกี่ยวผมไหม ก็เกี่ยว เป็นน้องผม ผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่เตือนน้อง
ฮัลโหลลุงอยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ลุงเพคนเดียว
ไม่ดีพอนะครับก็เดี๋ยวเรื่องเนี้ยเดี๋ยวรอให้น้องมาแก้ปัญหาเอง จบนะครับแค่นั้นเลย เพราะน้องต้องการแบบนั้นนะครับ น้องต้องการแบบนั้น
ผมเลข69ครับ69ลุงเลขอะไรครับ
เห็นไหม
ลุงเลขอะไรครับ
ยังไม่ต้องเอาครับ ยังไม่ต้องเอา
ไม่ใช่
โอนแล้วนะครับโอนแล้ว
ไม่ยังไม่เอาเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมต้องแทงอยู่แล้วไง
คือ เอา
เอามาก่อนก็เลย
ลุงไม่ถือเคสเหรอครับ
975 975กูบอกแล้วเวทเห็นไหม มึงเชื่ออาจารย์สิ อันนี้
ครับครับครับ
banker สูงสุดเท่าไหร่ครับ
500,000ครับ500,000
banker 500,000
Banker ด้วยครับ500,000
ช้าก่อนลุงสามก็พอมั้งผมว่า
มึงเอาความรู้สึกมึงเอารู้สึกของมึงอ่ะมึงว่าไงมึงตามนั้นแต่มี
300,000 ครับ อะไรนะลุง banker เหรอ
Banker 70,000ครับ banker 70,000
มึงเอาอะไรแล้วแต่มึงสิอันนี้มึงคือ
ผมตามลุงเนี่ย
banker 70,000ลุงเมื่อวานผมกำเงินมา1.5
โอเค
ล้านผมออกไป 29,000อ่ะ
ลุงลงอะไรนะ
banker
ผมเอา banker 150,000พอ
โอเคครับ
มันหาเงินง่ายมึงเห็นไหม มึงเชื่อไหมกูยืนอยู่เงี้ยจนกูได้เทสลาเวท มึงไม่เชื่อถามบ่อนดู
ขอบคุณครับ
จั่ว7 อันนี้จั่ว 8จั่วมาเข้า8
ครับ
7 เสมอ
อุ้ยเสมอครับเสมอ
อันนี้เราไม่เสียเราไม่เสียเวทเราไม่เสีย
โอเคโอเคครับ
แทงใหม่ได้เลยครับ
ยังไงต่อลุง
อันนี้อ่านไลน์ไม่ถูกว่ะคือมึงมันขึ้นอยู่กับ สัมผัสของใจอ่ะสัมผัสของใจมึงคิดว่าสีอะไรถ้ามึงมอง
เพสีน้ำเงิน
อ่ะสีน้ำเงิน500,000ครับ
150,000ครับ
Banker 70,000 ครับ
โอเคครับ
banker 70,000
โอโม่แทงอะไรครับ
คือเวลากูเล่นอ่ะกูจะไม่เรียงลายหรอกนะมันปัญญาอ่อนเอาความรู้สึก
ไปเพครับเพ
เอ
จากใจ
น้ำเงินครับน้ำ
ใช่ ได้ครับลุง
ป๊อก8เป็นไงเวทเห็นไหมใจล้วนๆเลข975ครับ
ลุงเลขอะไรครับ เว้นเลขอะไรครับ
485ครับ
อันนี้มึงได้ไหมมึงได้ปะ
ได้ครับลุงได้ครับลุงได้
เห็นไหม
โอนแล้วนะครับโอนแล้วโอนแล้ว
อันนี้กำไรไหม
ครับ
เสียอยู่ครับ
เสียเท่าไหร่
เหมือน เสียอยู่200,000ครับ
แทงต่อได้เลยครับ
การเสียคือต้องคืนทุนเราต้องเอาทุนกลับมาเท่านั้น
ต้องเอาทุนแล้วก็กำไรกลับไปครับ
ใช่ กูก็ได้กำไรเสร็จแล้วกูก็เลิกเล่นเลย
เพ150,000ครับ
มึงแทงน้อยๆแบบเนี้ยมันจะไม่ได้เงินคืนไว้เวท
ลุงโชว์เลยครับ
Player ล้านหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะล้านหนึ่งนี่ดูรุ่นใหญ่เขาเล่นเวท
เพ500,000ครับ
ไอเพครับเพ500,000ครับ
โอเคครับ
ลงไหมครับ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
เห็นไหมเวท
ฮะ
บางทีโชคชะตาก็ไม่เข้าข้างเราถ้าเราลงเยอะเลขอะไรครับ
เลข69ครับ69
เป็นเว็บฝากจ่ายด้วยนะน้องเดี๋ยวมา
ตอนแรกกูว่าจะลง banker อยู่เหมือนกันแต่อันนี้กูเชื่อใจมึงถือว่ามึงลองงานอยู่เอ็กเอเวทไม่เป็นไร
อันนี้ลุงว่าอะไรความรู้สึกลุง
ความรู้สึกเหรอ กูคิดว่ามันอาจจะสลับฟันปลาแต่ไม่ก็ไม่แน่ก็ banker ยาวๆกูคิดว่าอย่างนั้นนะ มีเปอร์เซ็นต์ที่ออก player แต่ถ้าเล่นแบบตามเกณฑ์มันเลยก็คือ
เออ
player ล้านหนึ่งครับ
โอเคครับ
แบงค์400,000ครับออินเลย
ทั้ง400,000
เพ250,000ครับ
เพ 500,000ครับเพ500,000
250,000 เพ500,000
ป๊อก8มาชัวร์4แต้มป๊อก9
อืม
เลข806ครับ
โอเคครับ69ครับผม69
มึงคิดว่าไงเวทมึงคิดว่ามึงพอไหม
เอาคืนก่อนลุง
โอเค
เอาตังค์คืนก่อน
เห็นไหมกูบอกแล้วเห็นไหมถ้าเล่นแบบกูอ่ะ banker อ่ะจะออกเห็นปะ แต่ผมคิดว่า
น้ำเงินครับน้ำเงิน
banker ครับ banker อีกล้านหนึ่งพอ สุดท้ายละ
โอเคครับ
น้ำเงิน500,000ครับ
<laughs> สวนเหรอ
แบงค์50,000ครับแบงค์50,000
ของผมน้ำเงิน500,000ครับ
โอเคครับ โอโม่ก็แบงค์ใช่ไหมครับ
เพครับเพ
แบงค์ครับ ลุงเล่นนะครับ
ผมแทงอะไรนะพี่เมื่อกี้
แทงเพครับ
ผม806นะครับแทงไป50,000
มีลุงแทงแบงค์
ผมเท่าไหร่นะครับพี่ผมเท่าไหร่นะ
500,000
ครับ
ลุงเลขอะไรนะครับ
975 ครับ975
มีใครถูกอยู่นะครับ
ผมครับผม806ครับ
banker ล้านหนึ่งครับ
คนอื่นเอาอะไรครับ
Player 100,000ครับ
Player 500,000ครับ
เยอะ500,000
Player เหมือนกันครับ500,000
เยอะ500,000
แบงค์เอ้ยเพแสนเดียวเพแสนเดียว
เพแสนหนึ่งเพแสนหนึ่งโอเคแบงค์คนเดียว
ไอ้เบสตามืดเลยสัตว์ จั่วบอร์ดไปสวยๆนิ่มๆป๊อกเก้าเห็นไหมเวทเริ่มได้แล้ว
806ครับ806
439ครับ
ผมเลข69นะครับ
485ครับ
เชี่ย
439แทงเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
กูว่าแม่งเงินแก๊งแม่งจะหมดบอกกูเงินแก๊งมาเล่นไม่ได้นะอีก500,000พอถ้าเสีย
100,000
โอโม่แทง
มากกว่านี้ก็เลิกเล่นละ
ไหมครับ
แทงครับ282
เสมอคูณเท่าไหร่ครับ
คูณ6 ครับ
คูณ 6ครับ
เอาเสมอ500,000ครับ
ได้
ได้ครับ
แบงค์190,000ครับ
ไม่ต้องตามกูนะเวท
แบงค์ 500,000ครับแบงค์500,000ครับ
โอเค
แบงค์100,000ครับ
โอโม่อะไรครับ
เอาแบงค์ครับแบงค์500,000
เจเอาอะไรนะครับแบงค์
แบงค์ครับ
ไอ้ที่ถ้าเป็นเจ้าแบบนี้นี่รวยนะเอาจริงๆหักค่านงค่าน้ำอย่างเงี้ยไอ้ติน่าจะมาทำนะแต่ว่าไปตัดหน้าเอซน่าจะไม่ได้วะ จั่วสวยๆไป4แต้ม4 4 4 4 4 4 4โอ้โห เหี้ย
Player ครับผมเลข69ครับ
โอ้แล้วครับโอ้แล้ว
ไอ้เหี้ย สัตว์
โอนแล้วนะครับ
ครับผม ทั้งต่ออะไรครับ
แบงค์ครับแบงค์300,000
เล่นเลยเวท อันนี้กูเงินแก๊งเอามาเล่น
ลงมันนอกทุนคืนนะครับ
ขอ4 ล้านได้ไหมล่ะ
ไม้เดียว4 ล้าน
ขอไม่มีค่าน้ำนะ เพราะว่าวันนั้นผมก็เสียไปแล้วนะ6 ล้านอ่ะ
งั้น3 ล้านได้ไหม
3 ล้านได้
3 ล้านไม่มีค่าน้ำให้ลุงคนเดียวเลยไม้เดียวนะลุง
banker
player 300,000
3 ล้าน
banker 3 ล้านอ่ะ
ไป banker 500,000ครับ
เมื่อกี้ผมลงอะไรไปอ่ะพี่
ลองลงใหม่เลยครับ
เอาแบงค์ครับแบงค์300,000
ข้อผมเอาแบงค์500,000ครับ
แบงค์3 ล้าน
player 3ครับ player 300,000
โอเคอันนี้เอาไหม
เฮ้ยพวกมึงมาทำอะไรกัน กูมานั่งดูคนเล่นไพ่เนี่ยมันดูไม่ดีไม่มึงไปดูดิว่ามันออกอะไรมึงไปดูดิ
มาดูใช่ไหมครับผมได้รับ3จากชิโร่
ลุงมาดูใช่ไหม
มึงไปดูดิว่าออกอะไร
โอเคครับ
โอเคสัตว์ ไอ้เหี้ย
806แทงเท่าไหร่ครับ
300,000ครับแทงไป300,000
เอาดีไอเจแม่นเลยนะน้อง
โอ้เมื่อวานมาล้านห้า
เวทเองก็เอาเขาด้วยเหรอน้อง
กับ29,000
เอาเพครับเอาเพ200,000ครับ
โอ้โห
ผมขอเสมอล้านหนึ่งได้ไหม
ฮะ
ไหนมาดูครับลุง
โอเคลุงเสมอล้านหนึ่ง
ส่งบอสเราละพี่ปื๊ด
เสมอ50,000ครับ
พี่ปื๊ดส่งบอสเราด่วน
ขอคูณ8ได้ไหม
ไม่ไหว
งั้นเสมอล้านหนึ่ง
เสมอ50,000
เอา B ครับ B 500,000
ผมเพนะครับผมเพ200,000
ผมโอนไปให้ก่อนเลยนะล้านหนึ่งอ่ะ
โอเคเวทอะไรนะครับขอ
เพครับเพ200,000ครับ
เพ200,000โอโม
กาชิโร่บอกเอา
B ครับ B 500,000
B 500,000 B 200,000
เลยลงเสมอครับ
หรอ
50,000
โอเค
ผมว่าตอนนี้ไม่น่าทันละ
โอ้ครับไม่
ผมว่าตอนนี้ไม่น่าทันละ
โอโมอะไรนะ
B
โอเค
ว่าไงดาวิน
จะต้องการกำลังเสริม
จัวไปจัว3จัว3
มาห้ามาเว้ยเฮ้ยบอดมาบอดมา
บอด
บอดมาเดี๋ยวบอดมา
โอ้โหปากกาของพ่อมึงไอ้จัด
เฮ้ยใจหาแวบ